ครับสวัสดีครับนะผมมี Vios นะครับดีๆผ่อนถูกๆนะครับเอาไปใช้งานกันคือคันนี้เลยครับนี่คือ Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว Entry นะพี่ตัวเริ่มต้นครับแต่ราคาเขาดีนะครับราคาแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน และได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ครับและได้เป็นคันสีขาวด้วยนะครับโคตรสวยนะเลขไมล์นะครับแค่ หนึ่งแสน กับอีก หกพัน นะครับเพิ่ง หนึ่งแสน เท่านั้นนะครับและได้คันสีขาวทะเบียนก้าวหน้าครับกสหกแปดสองหนึ่งไปทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยคันนี้ถือว่าสวยนะครับรถเข้าใหม่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย พี่เอาไปใช้งานกันครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับก็ไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนนะหารถไปใช้งานกันเถอะครับดีกว่าให้ลูกนะครับไปโรงเรียนเปียกๆนะครับให้เมียไปตลาดเปียกๆนะครับหารถไปใช้งานราคาดีๆนะครับหารถเก๋งไปใช้ครับออปชั่นไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่นะครับรอบคันถือว่าสวยเลยสีเดิมรอบคันนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยขนาดเป็นตัวเริ่มต้นนะได้กระจกพับไฟฟ้า นะครับก็ถือว่าสวยนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันกันครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์คนยิ่งใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ผมก็มี Vios ราคาดีๆนะครับรถเก๋งดีๆไว้ใช้งานผ่อนถูกๆผมแนะนำคันนี้เลยครับนี่คือ Toyota Vios นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว Entry นะครับและได้เป็นปี สองพันยี่สิบ คันสีขาวด้วยนะครับใครไวกว่าได้ก่อนนะสำหรับคันนี้ครับรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพิ่งแสนเดียวครับ คุ้มแน่นอนนะครับออปชั่นบอกเลยว่า เหลือใช้นะครับเหลือใช้แน่นอนนะครับไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะและได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับใหญ่กว่ายาริสแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับทะเบียนสวยด้วย เนาะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัว Altis นะครับเล็กกว่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับนะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตรนะครับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Altis จะ หนึ่งจุดหก นะครับเครื่องยนต์แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปด แรงม้าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนพี่ขับทางขับต่างจังหวัดเนี่ยปลอดภัยนะครับขับได้ยาวๆนะครับไม่ต้องพักเลยนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็นี่คือข้อดีของ Vios นะครับด้านหน้าพร้อมพร้อมกับไฟนะครับ multi reflector นะครับโคมไฟครับรอยหินกระเด็นไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้ นะครับนะก็ถือว่าสวยเลยในส่วนของออปชันนะครับในส่วนของอ่า daytime นะครับหรือตัว แอล อี ดี ตรงนี้นะสามารถไปใส่เพิ่มได้นะครับที่ประดับยนต์นะครับนะไม่กี่บาทนะครับประมาณ สองพัน กว่าบาท นะครับสามารถไปเพิ่มออปชันได้ นะแก็บระหว่างกันชนครับไม่มีอ้าสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้ นี่คือรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยครับถามว่ารถถูกกว่านี้ผมซื้อมาขายได้ไหมผมซื้อมาขายได้นะ แต่มันไม่ใช่เกรด A ลูกค้าซื้อไปแล้วต้องไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมเนี่ยผมไม่แนะนำครับเพชรยนต์เนี่ยเราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับ รถที่ท่านได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นล้อกระทะนะครับใครอยากเอาไปต่อยอดในส่วนของที่เป็นล้อแม็กนะครับ นี่เลยนะตัวเริ่มต้นนะครับและได้แม็กขอบ สิบห้า นะครับ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ครับพี่ ยางไม่ต้องพูดถึงครับยางปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเรียบร้อยนะครับผมให้ดูก่อน นี่ครับยางปีใหม่เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยเอาไปใช้งานยาวๆครับอีกสามปีสี่ปีค่อยเปลี่ยนทิ้งนะครับและที่สำคัญนะครับตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับในส่วนของโคน นะครับอาจจะมีให้เห็นกันนะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่กลัวจองไม่ทันกันเพราะว่าคันสีขาวในตลาดตอนนี้หายากมากนะครับหรือใครนะครับนะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถปล่อยรถเช่านะครับผมมี Vios มากกว่านะครับแปดสิบคัน เข้ามาซื้อสดตัดสดกันได้ผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะครับเที่ยวก่อนนะครับเดือนก่อนนะครับมีลูกค้ามาผมไม่รู้งงๆนะมาแบบงงคนคุณแมนครับผมกำลังเข้าไปอ่ะก็นึกว่าลูกค้าปกตินะนึกว่าลูกค้าเป็นมาซื้อคันคันเดียวประมาณนี้นะครับแต่พอเข้ามาแล้วนะครับคุณแมน ผมขอซื้อสิบคันโอ้โหนะ ผมชื่นใจเลยนะครับ และจองนะครับคันละแสนสิบคันวางเงินสดครับหนึ่งล้านมัดจำไว้ครับแล้วรอรับรถอีกสามวันคือผมเตรียมรถให้หมดเลยสิบคัน นะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันเนาะแต่พี่เขาดีมากเลยนะ ในส่วนของกระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับกันสาดตัวนี้ไม่มีให้แต่เดี๋ยวผมจัดการให้นะในส่วนนี้นะครับและที่สำคัญนะครับมือจับสีเดียวกันกับตัวรถนะสวยงามแน่นอน และที่สำคัญในส่วนของล้อหลังแจ่มๆครับ ถาดไม่มีรอยเป็นฟุตบาทเลยนะ นี่ครับตัวโช้คตัวอะไรอยู่ในสภาพดีเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับรถคัดเกรดให้เรียบร้อย เรื่อง warranty ผมมีให้นะครับนะถ้าพบว่ามีการจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำมาเล่มศูนย์หายมานะครับเครื่องยนต์มีการเปลี่ยนมาคัสซีมีการตัดต่อมาผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็ประมาณนี้สภาพของโคมไฟก็ถือว่าโอเคนะครับ ในหมวดของอตัวอักษรนะครับ Vios มีมาให้ แล้วก็โลโก้ Toyota นะครับคมคมโครเมียมแท้ครับไม่เหลือไม่แตกไม่ลอกนะครับโคมไฟสวยทั้งสองฝั่ง นะเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านท้ายกันเพราะว่ามันต้องเปิดจากด้านใน นะครับก็ตัวแก็บระหว่างกันชนครับไม่มีอ้าแน่นอนนี่ครับคือรถเกรด A ที่คัดให้แล้วเรียบร้อย บอกเลยว่ากว้างแน่นอนนะครับนี่คือข้อดีของ Vios นะครับถึงเขาจะเป็น ผมว่าเป็น Eco Car มันไม่ได้เล็กเลยนะ นะครับผมว่าเป็นรถเก๋งขนาดไซส์ไซส์ M ได้เลยนะ ไซส์ M ไซส์ L ได้เลยนะ ตัวนี้ครับเบาะไม่ขาดมีตัวเป็นเบาะผ้านะครับลายนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยเลยกว้างขวางแน่นอนนะครับผมขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูแล้วกัน นะครับจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า แป๊บหนึ่งนะ อ่า อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมว่าจะลองสลับกล้องเอามันเลื่อนลงไม่ได้ อ่าตรงนี้ตรงนี้แล้วกันนะประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับนะ <laughs> ขออนุญาตรับสายแป๊บนึงนะครับลูกค้าโทรเข้า อ่า อ่าเมื่อกี้ขออภัยนะครับมีลูกค้าโทรเข้าเนาะนี่ครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับก็หนักประมาณเจ็ดสิบห้า นะครับพี่ดูเข่าผมนะครับเหลือๆเลยนะต้องดูฝั่งนี้ นะครับเข่าผมนี่เหลือๆเลยนะ ไม่ได้แคบมากนะยืดขาได้นะครับหัวเหลือนะครับนี่หัวเหลือนะเหลือประมาณนี้นะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พี่ดูเถอะนะครับกว้างขวางแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะผมให้ดูด้านหน้าก่อน อ่าผมขออนุญาตปัดขึ้นนี่ครับ ด้านหน้าไม่ได้คิดไรขี้เหร่เดี๋ยวผมพาไปดูครับสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวยแต่คานบีนะครับบานพับครับพี่สวยแน่นอน นี่ครับรถคัดเกรดให้เรียบร้อยแดบบอร์ดตรงประตูก็ถือว่าสวยนะและที่สำคัญครับ ในส่วนของกันเด็กเปิดนะครับผมชอบเรียกกันเด็กเปิดนะเวลาเราล็อกนะครับประตูด้านในจะเปิดจะเปิดไม่ได้นะถึงเราปลดล็อกปลดอะไรจะเปิดไม่ได้นะครับเราต้องมาเปิดจากด้านนอกนะครับสามารถกดได้นะครับฟังก์ชันนี้นะครับเลื่อนได้ตัวยางอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบแน่นอน คันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับสำหรับคันนี้และที่สำคัญครับผมให้ดูก่อน นี่ครับพวงมาลัยสวยๆนะครับรอยแหวนขูดไม่มี นะครับเครื่องเล่นสามารถเล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับและที่สำคัญเบาะคู่หน้าครับไม่ขาดไม่ยุบตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ถึงเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับในส่วนของฟิล์มลามิน่านะครับมาในขนาดประมาณสัก สี่สิบนะผมว่ากำลังพอดีครับไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไปขับตอนกลางคืนปลอดภัยแน่นอน นะครับสำหรับท่านผู้หญิงท่านผู้ชายอยากได้รถไปใช้งานนะผมแนะนำคันนี้ครับขับไปทำงานปลอดภัยแน่นอน นะครับเกียร์ออโต้สีสวยเลย อ่าก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับขออนุญาตสตาร์ทรถไว้นะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนนี่ครับเลขไมล์แสนกับอีก หกพันนะครับนะแสนกับอีก หกพัน คันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ อ่ามา ขออนุญาตไม่ดับกล้องแล้วกันนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆไปเลย คันนี้ร้อยแปดแรงม้าผมว่าเหลือเฟือนะครับ เหลือเฟือในการใช้งานอันนี้ผมก็สตาร์ทรถไว้อยู่นะจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วย นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับ Dual นะครับ วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับไม่ใช่สามสูบนะ ส่วนมากคนจะคิดว่าเครื่องยนต์ประมาณต่ำกว่ามาประมาณ หนึ่งจุดห้า เป็นสามสูบไม่ใช่ครับยาริสก็เป็นสี่สูบเหมือนกัน Vios ก็เป็นสี่สูบเหมือนกัน นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงพี่นะครับประหยัดอยู่แล้ว นะสำหรับ Vios เครื่อง Toyota ด้วยนะครับรอยน้ำมันเยอะไม่มีเสียงเครื่องยนต์ปกติแน่นอนนะครับ คานด้านข้างพี่พี่ดูก่อน นี่ครับหัวน็อตนี่โคมกริบเลยสติกเกอร์อยู่ครบนะครับหัวน็อตนี่สีสวย ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะสำหรับคันนี้ นี่เลย นะครับหัวน็อตนี่สวยมากนะแผ่นกันความร้อนนะไม่มีเดี๋ยวผมจัดการให้นะปกติมันต้องมี นะครับได้ผมเบิกศูนย์มาใส่ให้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญ นี่ครับตีตาโตโยต้ามาโอ้โหฝากระโปรงแท้เดิมรอบคันสีเดิมรอบคันครับได้ได้เป็นคันสีขาวด้วยคันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับผมขอย้ำอีกทีนะครับนะ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว Entry นะครับปี สองพันยี่สิบ แล้วเรียบร้อยเลขไมล์แสนเดียวกับอีก หกพัน นะครับคุ้มๆนะจบๆเลยคันนี้นะครับใครได้ไปใช้งานยังไงก็คุ้มครับ ราคาที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย พี่ น้อยแน่นอนนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะได้พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ